รายงานผลการจัดการความรู้ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วิทยาลัยสงฆ์พ่อขุนผาเมืองเพชรบูรณ์ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ได้กำหนดทิศทางและเป้าหมายการบริหารจัดการความรู้ตามวิสัยทัศน์ของมหาวิทยาลัย ศูนย์กลางการศึกษาพระพุทธศาสนาระดับนานาชาติ ตามวิสัยทัศน์ความรู้ของมหาวิทยาลัย องค์กรแห่งการเรียนรู้วิถีพุทธ ตามวิสัยทัศน์ของส่วนงาน ศูนย์การศึกษาพุทธศาสตร์บูรณาการสู่ชุมชน ตามวิสัยทัศน์ความรู้ของส่วนงาน การเรียนรู้สู่การพัฒนาองค์กร การวางกลยุทธ์ในการจัดการความรู้ วิทยาลัยสงฆ์พ่อขุนผาเมืองเพชรบูรณ์ หนึ่ง การประชุมแต่งตั้งคณะกรรมการจัดการความรู้ประจำวิทยาลัยสงฆ์พ่อขุนผาเมืองเพชรบูรณ์ สอง ด้านการศึกษาให้ความรู้กระบวนการในการจัดการความรู้ โดยการระดมความคิดเห็นจากผู้บริหารคณาจารย์และเจ้าหน้าที่ เพื่อกำหนดจุดอ่อนในองค์กร และปัญหาในการดำเนินการ สาม ด้านทักษะในการทบทวนและการปรับปรุง ได้แก่การระดมความคิดและแสดงแนวทางในการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น สี่ พัฒนาการดำเนินการให้มีประสิทธิภาพ โดยการบันทึกข้อมูลจากการระดมความคิดเพื่อวิเคราะห์และสรุปเป็นประเด็นในการที่จะดำเนินการพัฒนา ห้า สำรวจและประเมินผลจากความพึงพอใจของผู้บริหารคณาจารย์และเจ้าหน้าที่ โดยการนำข้อมูลที่ได้วิเคราะห์ไปใช้และปรับให้เข้ากับสมัยบริบทของพื้นที่นั้นๆ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาลัยสงฆ์พ่อขุนผาเมืองเพชรบูรณ์ ได้กำหนดจัดลำดับความสำคัญของหัวข้อการจัดการเรียนรู้ โดยได้รับความร่วมมือจากผู้บริหารคณาจารย์ และเจ้าหน้าที่วิทยาลัยสงฆ์พ่อขุนผาเมืองเพชรบูรณ์ ได้เข้าร่วมในกิจกรรมจำนวน สามสิบสอง รูปคน โดยได้แบ่งออกเป็น สาม กลุ่ม เพื่อกำหนดความต้องการในการจัดการเรียนรู้ภายในวิทยาลัย วิทยาลัยสงฆ์พ่อขุนผาเมืองเพชรบูรณ์ ได้กำหนดการจัดการความรู้จำนวน สาม ด้าน ได้แก่ หนึ่ง ด้านการจัดการเรียนการสอน โดยกำหนดชื่อเรื่องว่าการจัดทำมคสามให้มีประสิทธิภาพ สอง ด้านการวิจัยและพัฒนา โดยกำหนดชื่อว่าการเทคนิคการทำวิจัยที่มีคุณภาพ สาม ด้านการบริหารจัดการ โดยมีชื่อว่าการใช้ที่ดินสาธารณประโยชน์ของส่วนงาน ผลการจัดการเรียนรู้ ในด้านการจัดการเรียนการสอน การทำมคอสามให้มีประสิทธิภาพ ทำให้บุคลากรประจำวิทยาลัยสงฆ์พ่อขุนผาเมืองเพชรบูรณ์ ได้มีองค์ความรู้ความเข้าใจ ในการเขียนมคอสาม ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และทำให้มีการเพิ่มประสิทธิภาพในการจัดการเรียนการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น สอง ด้านการวิจัย โดยการนำเทคนิคการทำวิจัยที่มีคุณภาพ ทำให้บุคลากร ประจำวิทยาลัยสงฆ์พ่อขุนผาเมืองเพชรบูรณ์ สามารถทำงานวิจัยให้เกิดประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น โดยมีงานวิจัยที่ผ่านการประเมินได้รับการยกย่อง ในระดับดีจากสถาบันวิจัยพุทธศาสตร์ สาม ด้านการปรับปรุงและพัฒนากระบวนการทำงานหรือระบบบริหารจัดการ เรื่องการขอใช้ที่ดินสาธารณประโยชน์ของส่วนงาน มจร ทำให้บุคลากรวิทยาลัยสงฆ์พ่อขุนเพชรบูรณ์ ได้เกิดการเรียนรู้แนวทางการขอใช้พื้นที่ดินสาธารณประโยชน์ ในส่วนงานและสามารถเผยแพร่แก่หน่วยงานอื่นๆที่สนใจได้ จากการรายงานผลการจัดการความรู้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ของวิทยาลัยสงฆ์พ่อขุนผาเมืองเพชรบูรณ์ อาจจะเป็นประโยชน์ต่อส่วนงานอื่นที่จะสามารถนำเอาเอกสารการจัดการความรู้ของส่วนงานไปใช้เผยแผ่ความรู้ และเพื่อจะให้เกิดประโยชน์ต่อมหาวิทยาลัยต่อไป กราบนมัสการเรียนมาด้วยความเคารพครับ